ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะ พบกับ Teacher Pook นางสาวสุขุมานศรีบุญรอด รับหน้าที่เป็นผู้สอนวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะ สำหรับนักเรียนคนใดที่ยังไม่มีหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ นักเรียนสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ตรงด้านหน้านี้ เพื่อเข้าไปรับกิจกรรมต่างๆ ที่อยู่ในหนังสือแบบฝึกหัดได้เลยค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่ห้า เรื่องการหาร สวัสดีค่ะนักเรียน ในหน่วยการเรียนรู้ที่ห้า เรื่องการหารวันนี้จะเป็นการทบทวนนะคะ ซึ่งเราได้เรียนกันไปแล้วทั้งหมด สี่ หัวข้อด้วยกัน หัวข้อที่หนึ่ง การหาร หัวข้อที่สอง การหารสองขั้นตอน หัวข้อที่สาม โจทย์ปัญหาการหาร และหัวข้อที่สี่ การสร้างโจทย์ปัญหาค่ะ ซึ่งทั้งสี่หัวข้อนี้เราได้เรียนรู้กันหมดแล้ว แต่นักเรียนยังจำได้หรือไม่ มาช่วย teacher ทบทวนกันด้วยนะคะ ไปทบทวนกันเลยค่ะ ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องการหารนี้นะคะ เมื่อนักเรียนเรียนจบแล้ว นักเรียนจะสามารถประมาณผลลัพธ์การหารจากสถานการณ์ต่างๆ อย่างสมเหตุสมผล และหาค่าของตัวไม่ทราบค่า ในประโยคสัญลักษณ์แสดงการหารของจำนวนหลายหลักสองจำนวน แสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหา และสร้างโจทย์ปัญหาสองขั้นตอนของจำนวนนับที่มากกว่า หนึ่งแสนและศูนย์ได้ค่ะ เรามาช่วยกันสรุปในหัวข้อที่หนึ่ง หัวข้อการหารกันค่ะ ในหัวข้อที่หนึ่ง หัวข้อการหารนะคะ เราก็ได้เรียนรู้ถึงความหมายของการหารและเรียนรู้วิธีการหาผลลัพธ์นะคะ ซึ่งมีสองวิธีด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นการใช้วิธีการหารยาว และวิธีการหารสั้น ทั้งหารยาวและหารสั้นค่อนข้างจะใช้วิธีใกล้เคียงกันเลยนะคะ เราก็ใช้ความสัมพันธ์ของการคูณมาแสดงวิธีการหารนะคะ ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นวิธีการหารสั้นหรือหารยาว นักเรียนสามารถเลือกใช้ได้ตามความถนัดเลยนะคะ ซึ่งทั้งการหารยาวและการหารสั้นนะคะ ก็มีวิธีการคล้ายกันเลย ซึ่งใช้วิธีการดังนี้ค่ะ ในการหารนะคะ ไม่ว่าจะด้วยวิธีหารยาวและหารสั้น จะให้นักเรียนนำตัวหารไปหารตัวตั้งทีละหลัก โดยเริ่มหารในหลักทางซ้ายมือก่อน แล้วจึงหารในหลักถัดไปทางขวามือค่ะ หัวข้อที่สอง การหารสองขั้นตอน ซึ่งในการหารสองขั้นตอนนะคะ ก็จะมีจำนวนมากกว่าสองจำนวนนั่นเอง จึงเกิดการหารสองขั้นตอนเกิดขึ้น ซึ่งในการดำเนินการก็ไม่ได้ซับซ้อนเลย แต่แค่นักเรียนก็มีข้อควรระวัง ซึ่งข้อควรระวังนั้นคืออะไรคะนักเรียน จำได้ไหมเอ่ย ไปดูกันค่ะว่าข้อควรระวังในการหารสองขั้นตอนคืออะไรค่ะ สรุปการหารนะคะ ที่มีสามจำนวนหรือการหารสองขั้นตอนนั่นเองนะ นักเรียนก็ต้องเริ่มทำจำนวนที่อยู่ในวงเล็บก่อน จากนั้นให้นำตัวหารไปหาตัวตั้งทีละหลักนะคะ นำไปหารตัวตั้งทีละหลัก โดยเริ่มหารในหลักทางซ้ายมือ แล้วจึงหารในหลักทางขวามือต่อไปนะคะ ซึ่งเห็นไหมคะ ข้อควรระวังก็คือในการที่หารสองขั้นตอนนี้นะ นักเรียนต้องดูก่อนว่ามีการกำหนดวงเล็บมาหรือไม่ ถ้ากำหนดวงเล็บมา นักเรียนจะต้องดำเนินการในวงเล็บก่อน แล้วค่อยนำไปดำเนินการต่อไปได้นะคะ ถ้าไม่มีวงเล็บกำหนดล่ะ นักเรียนจะทำอย่างไร ก็ให้นักเรียนดำเนินการจากทางซ้ายไปขวานั่นเองค่ะ โดยจับเป็นคู่ๆนะคะ หัวข้อที่สาม โจทย์ปัญหาการหาร ในการแก้โจทย์ปัญหาการหาร นักเรียนก็สามารถทำได้โดยใช้วิธีการเช่นเดียวกับการบวกลบและคูณเลยนะคะ ซึ่งวิธีการนั้นมีอยู่ด้วยกันกี่ขั้นตอนคะ สี่ขั้นตอนและสี่ขั้นตอนนั้นเป็นสี่ขั้นตอนที่สำคัญเลยที่นักเรียนจะต้องจำและดำเนินการตามขั้นตอนได้ ไปดูสรุปกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ สรุปการแก้โจทย์ปัญหาการหารนะคะ จะมีสี่ขั้นตอนดังนี้ค่ะ หนึ่ง วิเคราะห์โจทย์ปัญหา หรือทำความเข้าใจโจทย์ปัญหาก่อน เมื่อนักเรียนเจอโจทย์ปัญหานักเรียนต้องอ่านก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้รู้ว่าโจทย์นั้นกำหนดอะไรมาให้และต้องการอะไรบ้างนะคะ สอง วางแผนการแก้ปัญหาในขั้นนี้ก็เป็นการเขียนประโยคสัญลักษณ์ออกมา เพื่อที่จะได้รู้ว่าเราจะดำเนินการแก้ปัญหาอย่างไร สาม ปฏิบัติตามแผน เราก็ดำเนินการแก้ปัญหาตามแผนที่เราได้วางไว้ได้เลย ก็คือการแสดงวิธีทำนั่นเองค่ะ สี่ เมื่อเราได้คำตอบแล้ว เราก็ต้องนำคำตอบนั้นมาตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบด้วย ว่าคำตอบที่เราหามาได้นั้นถูกต้องหรือไม่ค่ะ หัวข้อที่สี่ การสร้างโจทย์ปัญหา การสร้างโจทย์ปัญหาก็เป็นเรื่องที่เราเคยทำมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการบวกลบคูณนะคะ ดังนั้นในการหารก็ไม่ยากเหมือนกัน ให้ทำเกี่ยวกับเรื่องราวที่ใกล้ตัวเรา หรือว่าสิ่งที่เราชอบนั่นเอง นำมาสร้างเป็นโจทย์ปัญหาการหารนะคะ และใช้คำที่เป็น keyword หรือว่าเป็นคำที่บ่งบอกถึงการดำเนินการหารนั่นเอง นักเรียนอาจจะลืมไปแล้วว่าขั้นตอนในการสร้างโจทย์ปัญหานั้นทำอย่างไร teacher ก็มีสรุปให้นักเรียนอีกครั้งหนึ่ง มาทบทวนกันค่ะว่าในการสร้างโจทย์ปัญหานั้นมีขั้นตอนอะไรบ้างค่ะ สรุปวิธีการสร้างโจทย์ปัญหานะคะ หนึ่ง ประโยคสัญลักษณ์ที่โจทย์กำหนดมาให้ เราต้องดูก่อนว่าประโยคสัญลักษณ์ที่โจทย์กำหนดมาให้นั้นมีวงเล็บหรือไม่นะคะ ถ้ามีวงเล็บก็คือมีมากกว่าสองจำนวนนั้น เราต้องสร้างโจทย์ให้สอดคล้องกับประโยคสัญลักษณ์ด้วยนะ ต่อไปขั้นที่สอง วางแผนการสร้างโจทย์ปัญหานะคะ เราก็ต้องดำเนินการวางแผนก่อนเลย พอเรารู้แล้วว่าโจทย์ปัญหาเป็นอย่างไร เราก็วางแผนในการที่เราจะสร้างโจทย์ปัญหาเลยว่าเราจะดำเนินการขั้นไหนก่อนหลัง ให้สอดคล้องกับจำนวนที่เราได้มาด้วยนะคะ สาม สร้างโจทย์ปัญหาจากชีวิตประจำวัน นี่เป็นเทคนิคง่ายๆที่ teacher ได้บอกนักเรียนเสมอว่าไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องคิดเยอะ เราก็นำเรื่องราวที่เกี่ยวกับชีวิตประจำวันแล้วเนี่ยแหละ มาสร้างโจทย์ปัญหาได้นะคะ เราค่อยๆคิดค่อยๆทำ ลองมองสิ่งใกล้ๆตัวและนำมาสร้างเป็นโจทย์ได้ ต่อไปขั้นที่สี่ เมื่อเราสร้างโจทย์แล้วเราแสดงวิธีคิดได้คำตอบออกมาแล้ว เราต้องตรวจสอบความถูกต้องด้วย นำคำตอบนั้นมาตรวจดูซิว่ามีความสมเหตุสมผลไหม ถ้ามีความสมเหตุสมผลแสดงว่าคำตอบที่เราหามานั้นถูกต้องนั่นเองค่ะ ซึ่งในหน่วยที่ห้าเรื่องการหารนะคะ เราได้เรียนจบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดังนั้นวันนี้ teacher จะมีกิจกรรมให้นักเรียนทำเหมือนเดิมเลย คือกิจกรรม Fast Math ทำในหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ได้เลยนะคะ แบบทดสอบประจำหน่วยการเรียนรู้ที่ห้า ทำเหมือนเดิมเลย กากบาทนะ เลือกข้อที่ถูกต้องที่สุดอยู่ในหน้าที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม มี สามสิบ ข้อด้วยกัน ใครที่ทำเสร็จเป็นคนแรกและถูกต้องทุกข้อ teacher มีรางวัลให้ค่ะ และ teacher จะประกาศรางวัลและมารับในวันที่มาส่งข้อสอบปลายภาคนะคะ ให้นักเรียนส่งงานนี้ในไลน์ teacher สุขุมานศรีบุญรอด ส่งมาที่ไลน์ส่วนตัว teacher เลยนะคะ และก่อนส่งอย่าลืมใส่ชื่อจริง นามสกุล ชั้นเลขที่ก่อนส่งงานทุกครั้งด้วยนะคะ สำหรับการเรียนการสอนในหน่วยการเรียนรู้ที่ ห้า ก็จะจบในคลิปนี้เพียงเท่านี้ ดังนั้นขอให้นักเรียนตั้งใจทำและอย่าลืมทบทวนอย่างสม่ำเสมอด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ teacher ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย และหน้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะคะ เป็นแบบทดสอบประจำหน่วยการเรียนรู้ที่ ห้า ตั้งแต่ข้อ หนึ่ง ถึงข้อ เก้า นะคะ นักเรียนทำมาให้ครบถ้วนด้วยนะคะ หน้าที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด จะมีตั้งแต่ข้อ สิบ ถึงข้อ สิบเจ็ด หน้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ตั้งแต่ข้อที่ สิบแปด ถึงข้อที่ ยี่สิบห้า ในที่นี้นักเรียนจะเริ่มเห็นเกี่ยวกับการแก้โจทย์ปัญหาการหารแล้วนะคะ ค่อยๆคคิดค่อยๆทำตามขั้นตอนที่ teacher สอนไว้ด้วยนะคะ และในหน้าที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม คือหน้าสุดท้ายมีข้อ ยี่สิบหก ถึงข้อ สามสิบ ทำให้ครบถ้วนทุกข้อ ตั้งใจคิดทำมาดีๆนะคะ และอย่าลืมเลือกตอบข้อที่ถูกต้องที่สุดมานะคะ